สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
คณะอนุกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับ Next Gen Solution Craft House และกลุ่มบริษัท Search ซึ่งมีพระมหาดร.ณัฐพงษ์ ฐิตปัญโญ นาคถ้ำเป็นที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียน พร้อมทั้งปฏิบัติธรรม สวดมนต์ นั่งสมาธิ ฟังเทศน์ เนื่องในวันมาฆบูชา ผ่านเว็บไซต์ www.vientianonline.com และ www.ปฏิบัติธรรมออนไลน์.com ระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 กุมภาพันธ์นี้ ทั้งนี้นอกจากจะร่วมทำกิจกรรมเวียนเทียนออนไลน์วันมาฆบูชา โดยให้พุทธศาสนิกชนสามารถเลือกสถานที่เวียนเทียนได้ตามสะดวก ไม่ว่าจะเป็นวัดในประเทศไทย สังเวชนียสถาน หรือวัดไทยในต่างประเทศ พร้อมเลือกคำอธิษฐาน และสามารถแชร์ออกไปให้เพื่อนๆของเรา ได้มาร่วมเวียนเทียนออนไลน์ด้วยกันได้ ในครั้งนี้เรายังได้เพิ่มระบบปฏิบัติธรรมออนไลน์ ซึ่งสามารถร่วมสวดมนต์ นั่งสมาธิ ฟังเทศน์ เป็นการผสมผสานระหว่างกิจกรรมทางพุทธศาสนา และนวัตกรรมในระบบออนไลน์เข้าด้วยกัน โดยมีให้เลือกปฏิบัติตั้งแต่บทสวดทำวัดเช้า บทสวดทำวัดเย็น ทั้งแบบแปลและไม่แปล บทสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ฝึกการนั่งสมาธิเบื้องต้น พร้อมฟังเทศน์จากพระนักเทศน์วัดต่างๆ และมีข้อมูลความรู้ในทางพุทธศาสนาในรูปแบบอินโฟกราฟิกที่เข้าใจง่าย ร่วมสะสมบุญพร้อมทั้งร่วมกิจกรรมเวียนเทียนออนไลน์ ในวันมาฆบูชา อยู่ที่ไหนก็สามารถเวียนเทียน สวดมนต์ และปฏิบัติธรรมได้ ด้วยระบบปฏิบัติธรรมออนไลน์ .com และระบบเวียนเทียนออนไลน์ .com
ช่วงสุดท้ายในรายการของเราวันนี้จะมาพูดคุยกันกับผู้ที่ทำคราฟต์ช็อกโกแลตในประเทศไทย และคว้ารางวัลระดับทองในเวทีระดับโลกได้ วันนี้ก็อยู่กับเราที่นี่ครับ เจ้าของช็อกโกแลตที่ใช้ชื่อแบรนด์ว่า PARADAI คุณภูริศ ฐานะวุฒิครับ กลับมาในช่วงสุดท้ายของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้และขอต้อนรับคุณผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube Channel Search Group Official นะครับ คนที่รักช็อกโกแลต วันนี้พลาดไม่ได้ ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ที่มีความคลั่งไคล้ช็อกโกแลต คุณอิ๋วภูริศ ฐานะวุฒิครับ สวัสดีครับ อิ๋วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม168 ชั่วโมงครับ
ครับผม ก็เพิ่งมารู้ว่าคำว่าคราฟช็อกโกแลตมันมีที่มาที่ไป คนที่ชอบทานช็อกโกแลตและยังไม่รู้จักคราฟช็อกโกแลตมาฟังดูว่าคราฟช็อกโกแลตแปลว่า
ครับครับช็อกโกแลตก็คือโกโก้จากผลธรรมชาติครับ แล้วก็ทำการหมักโดย natural เสร็จแล้วก็ผ่านกระบวนการ ที่ไม่มีการเติม สารปรุงแต่งไม่มีไขมันพืชไม่ใส่กลิ่นสังเคราะห์โดยธรรมชาติเลยครับ
ครับการผลิตจากเม็ดโกโก้นี่แหละเพียวๆเลยออกมารสชาติไหนรสชาติและไปชิมช็อกโกแลตจากทั่วโลกมาแล้วถูกไหมครับ
คือตอนแรกเราพอเราศึกษาสักพักอะเราก็ลองไปหาเม็ดโกโก้ มาแล้วก็ลองมาคั่วดูก็ทดลองพักหนึ่งแล้วก็ เราจะบดยังไงเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อเครื่องโม่มาบดตัวช็อกโกแลตเสร็จแล้วก็ทดลองไปเป็นปีกว่าปีหนึ่งครับแล้วก็ยังไม่เข้าใจแล้วก็ ไปเรียนชิมดีกว่าแล้วก็สอบ
อันนี้คือไปเรียนที่ไหนนะครับ
เลเวล1เลเวล2อ่ะเรียนที่ไต้หวันครับ
โอ้โห
แล้วก็เลเวล3เนี่ยไปเรียนที่เปรูครับ
คุณอิ๋วและเพื่อนๆใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นบอกว่าเรียนทางวิทยาศาสตร์การอาหารมาก่อน
เพื่อนผมเรียนวิศวกรรมการอาหารคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเรียนพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารอีกคนแล้วส่วนผมมาเรียนวิศวกรรมอาหาร
พวกคุณชอบช็อกโกแลตเหมือนกันหมดเลยเหรอ
เพื่อนผมไม่ได้ชอบช็อกโกแลตแต่ว่าเขา ทำงานต่างประเทศบ่อยแต่ว่าสนใจไหม
ชวนทำช็อกโกแลตเนี่ยนะหรือชวนทำร้านช็อกโกแลต
ใช่ครับชวนทำช็อกโกแลตได้ชิมเนี่ยเรารู้สึก น่าสนใจมาก
แต่ผมทราบว่าคุณเนี่ยเป็นคนชอบดาร์กช็อกโกแลต
ใช่ครับชอบ dark
หรือของคุณเดี๋ยวนี้มันพัฒนาแล้วผมมีกินเป็นกลิ่นผลไม้มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
dark ช็อกโกแลตก็มีทั้ง 100% กับ70%ก็มีน้ำตาลแล้วก็ผมถ้ากลิ่นธรรมชาติเนี่ยผมก็มีมะแขวน มีกระวาน ลูกผักชีอะไรพวกเนี้ย
ขิง มีขิงด้วยนะของคุณน่ะ
ขิงนี่คือมันเป็นกลิ่นจากการหมักอยู่แล้วจากสายพันธุ์ด้วยครับ
ทำไมในที่สุดคุณตัดสินใจใช้ต้นโกโก้จากอำเภอท่าศาลาของนครศรีธรรมราช
พอดีเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนอีกคนน่ะ ไปบ้านภรรยาที่นครแล้วก็เจอต้นโกโก้เต็มเลยเขาก็เลย ลอง search หาแถวนั้นก็ปรากฏว่าอำเภอท่าศาลาเขาปลูกมานานแล้วแล้วเขาก็ ตัดทิ้งไปเยอะ แล้วก็เราก็ ลอง ซื้อที่นั่นแล้วก็ลองทดลองหมักที่นู่น
เพราะว่าคุณได้ทดลองเอาเมล็ดโกโก้นั้นมาแล้วก็ทดลองมาทำครั้งแรกทำมาเป็นอะไรทำมาเป็นช็อกโกแลตบาร์
ช็อกโกแลตบาร์เนี่ยแหละครับ
ก็คือเป็นแท่งมาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับไปหลังจากไปเรียนกลับจากไต้หวันนะครับแล้วเราก็พัฒนาปุ๊บเราบอกมันดีขึ้นเยอะแล้วเขาบอกเฮ้ยมันถึงเวลาที่เราต้องเริ่มคิดเปิดร้านแล้วก็เลยคิดเปิดร้าน
ครับเปิดร้านครั้งแรกๆประสบปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีลูกค้า <laughs> ไม่มีลูกค้าไม่เข้าใจ
แล้วคุณเปิดร้านแรกที่ไหนที
บางวันก็ ที่ตะนาวครอบครัวครับ
่ อ๋อแต่สาขาตะนาวตัวนี้ปิดไปแล้วนะไม่มีแล้ว
ใช่ครับครับ
นะครับเพิ่งปิดไปเร็วๆนี้เองอ่ะแต่สาขาแรกคุณอยู่ที่ตะนาว
ครับเจ้าของ ใช่ครับ
แต่ว่าในวันแรกที่เปิดเนี่ยไม่มีลูกค้าท้อไหม
แต่ว่าท้อก็ท้อแล้วก็ยากด้วยว่า คนเข้าใจคือคราฟช็อกโกแลตคืออะไรร้าน อะไรเครื่องดื่มคืออะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่ใหม่มากครับ
คือทุกอย่างเนี่ยช็อกโกแลตเป็นหลักเลยของที่ร้าน
ใช่ครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนคนถึงรู้จักPARADAIในตอนนั้น
ประมาณปลายเดือนตุลาครับ ปลายเดือนตุลา
หมายถึงเปิดไปแล้วกี่เดือน
เปิดกรกฎา
โอ้ยก็เร็วนะกรกฎาสิงหากันยาตุลา4
ก็ตุลา คือ พอดี
เดือน
เขาประกาศรางวัลช็อกโกแลตรอบเอเชียแปซิฟิกเราได้รางวัลพอได้รางวัลปุ๊บก็มีคน
อ๋อ
มาถ่าย ใช่ครับแล้วก็มีคนเอาเนี่ยไปลงว่า มีนิผมจำไม่ได้ว่านิตยสารอะไรครับว่าเขาเอาไปลง
อันนี้เรากำลังจะพูดถึงงานประกวดช็อกโกแลตแหละหลายคนคุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบ ว่าช็อกโกแลตมีการประกวดกันด้วยนะการประกวดในระดับเวทีโลกเลยนะครับ
รอบโอลิมปิกเนี่ยพอเราได้รอบเอเชียแปซิฟิกเราก็ส่งไปรอบ World ก็ได้กันปีเดียวกันครับ
อ๋อได้ในปีเดียวกันก็พูดง่ายๆคุณประสบความสำเร็จในภูมิภาคแล้วล่ะก็ไปในระดับโลกแล้วในระดับโลกคุณกลับได้เป็นเหรียญเงินด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ครับ
เพราะจากเหรียญทองแดงขยับมาเหรียญเงินในที่สุดก็ถึงวันที่คุณได้เหรียญทองคุณได้เหรียญทองจะว่าไปแล้วเมื่อปีที่แล้วเองนะเร็วๆนี้เองอ่ะ
ครับ
7 กันยายน 2521 เป็นประเภทอะไรครับ
เป็น ดาร์กช็อกโกแลตครับ
ดาร์กช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตบาร์
ของ ช็อกโกแลตบาร์ครับของ Academy of Chocolate Award ครับ
โอ้โห แล้วไม่ใช่แค่นั้นเปิดกระดาษออกมา ให้เห็นช็อกโกแลตบาร์ นะครับก็จะเห็นลายกนก วาดอยู่บนแผ่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในรูปในขณะนี้ อันนี้คือคุณใส่ความเป็นไทยลงไป
ใช่ครับใช่
อะไรทำให้มีความรู้สึกอยากจะเป็นอย่างนั้น
ยุโรปเขาก็จะมีลักษณะลวดลายแพ็กเกจที่เป็นลาย วัฒนธรรมเขาแล้วก็ข้างในเขาก็จะสื่อว่า story ของเขาโดยวัฒนธรรมเขาเองครับ
อิ๋วเองอิ๋วมีความรู้สึกว่าอยากให้คนไทยภูมิใจในความเป็นไทย อย่างที่คุณมีความรู้สึกภูมิใจตรงนั้นด้วยแต่ที่มันเท่มากๆคือมีข่ายูสุ
ใช่ครับ อันนั้นเป็นช็อกโกแลตบงบงครับ บงบงก็คือเป็นช็อกโกแลตใส่ไส้เป็นลูกๆก้อนๆครับ
บงบง อ๋ออย่างที่เราเห็นกันนะเป็นช็อกโกแลตที่เป็นลูกๆก้อนๆและข้างในจะ
ใช่ครับ
มี
ใช่ครับ
อยากฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ฟังเราพูดคุยกันในวันนี้ไหมครับเชิญเลยครับอิ๋ว
ก็อยากฝากว่าการพัฒนาประเทศครับมันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ว่าทุกคนต้องทำเพื่อให้ประเทศมันดีขึ้นครับ
แต่ในส่วนตัวของอิ๋วคือเรื่องของช็อกโกแลต ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมคือเรื่องที่อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักวันนี้คุณผู้ชมได้รู้จักคนที่ทำช็อกโกแลตคนที่ทุ่มเททำช็อกโกแลตอย่างแท้จริง วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับอิ๋วครับที่มาพูดคุยกับเราครับอิ๋ว
ครับผม ครับผมครับ
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมต้องมีโอกาสได้ริมรสคราฟต์ช็อกโกแลตฝีมือคนไทย ฝีมือของคุณภูริศและทีมงานของเขาในแบรนด์PARADAIโกโก้ที่มาจากอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อคุณได้ชิมแล้ว คุณจะภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย และผมเชื่อว่าต่อไปเราจะมีชื่อเสียงในระดับโลกได้สำหรับเรื่องของช็อกโกแลตก็เป็นไปได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราในคืนวันนี้ คืนนี้ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ